สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการดูนะครับว่าเรา เข้าไปอยู่ในกลุ่มไหนบ้างใน Facebook กันนะครับ ก็จะในคลิปนี้ก็จะแสดงในส่วนของรายชื่อกลุ่มทั้งหมดนะครับ ที่เราได้ไปสิงสถิตอยู่กันนะครับสำหรับคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Facebook ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการดูจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็ เข้ามาในส่วนของหน้าแรกของ Facebook กันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็ให้ไปที่ส่วนของขีด 3 ขีดนะครับ ด้านบนขวามือกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูของเรากันนะครับ เมื่อเข้ามาในส่วนของหน้าเมนูกันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกหาในส่วนของคำว่าที่เขียนว่ากลุ่มกันได้เลยนะครับ ซึ่งในแต่ละมือถืออาจจะแตกต่างกันนะครับ ก็ทำการคลิก ชื่อกลุ่มกันได้เลยครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ กลุ่มกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราไปที่ในส่วนของแท็บที่ 2 กันนะครับ ที่เขียนว่า กลุ่มของคุณนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ก็ให้เราคลิกกลุ่มของคุณกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของ กลุ่มของเรากันนะครับ ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของรายชื่อกลุ่มนะครับ ที่เรา ได้ไป เป็นสมาชิกอยู่นะครับ ก็จะแสดงในส่วนของรายละเอียดทั้งหมดนะครับว่า เป็นชื่อกลุ่มอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆอาจจะมีกลุ่มเยอะกว่านี้นะครับ จากนี้ผมเอามาเทสก่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของกลุ่มนะครับ เพื่อที่จะดูในส่วนของรายละเอียดของกลุ่มได้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาในส่วนของ ชื่อกลุ่มกันนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของรายละเอียดกลุ่มว่าในส่วนของแต่ละกลุ่มนะครับ ก็ เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะใช้งานในส่วนของอะไรกันบ้างนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการดูในส่วนของรายชื่อกลุ่มนะครับที่เราอยู่นะครับใน ที่เราอยู่ในกลุ่มของ Facebook นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ ต้องขอบคุณและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้กราบลาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ